นี่เป็นเจ้าปัญหาของเจ้าสิบล้อ นี่ปัญหาของเจ้าสิบล้อนะครับ เช็คกล้องก่อนว่า ใช้ได้ไหมโอเคครับ แบตยังไม่หมดครับผม ขอสวัสดีครับพี่น้อง ไม้นี่ก็ออกมาไกลหน่อยครับแถวบัวลอยครับหนองแค ตอนนี้ก็ทำได้แล้วครับ ไอ้สิบล้อนะ นกป่าไม่รู้ครับหลิวน่าจะเป็นหลิวเฟือง คูจัดเลยครับผม ดูนี่ฮะ ใช้กล้องนะครับจ้องกล้องจะเป็นเนียนเลย นี่ครับ ไม้ข้างทางเลย นี่ครับผม ใช้เวลาไม่นานครับ นกป่าตัวนี้คึกเหลือเกิน เดี๋ยวลงให้ชมครับผม คึกก็แป๊บเดียวครับ ไม่นาน แต้มแรกของนี้เป็นแต้มที่ห้าของไอ้เจ้าสิบล้อนะครับ แต้มที่ห้าของเจ้าสิบล้อนะครับ เช็คกล้องก่อนว่ายังใช้ได้ไหมโอเคครับ แบตยังไม่หมดครับผม อ้าว โอเค เกือบลั่นนะครับฝั่งนี้ ปิดก่อนครับแบตหมดโอเค ดูความโอ้ นกแถวนี้ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ สนับปีกแตกง่ามครับ นี่ฮะ แตกง่ามเพียบเลยครับเนี่ย แตกแตกง่ามทุกทุกอันเลยมั้งเนี่ย โอเคครับไปไปไปแกะดูครับดูใกล้ๆกัน คูจัดเลยครับตัวนี้ เข้ามาคูอย่างเดียวเลย ส่วนสิบล้อก็ดินไปดินมาครับเมื่อกี้ ไม้แรกไปโดนกระปูด บิน ฉากไปฉากมาครับ เนี่ยอาการไม่ค่อยดี มาดูตัวนี้กันใกล้ๆครับ สวยๆลายปีกสุดยอดครับผม โอเคครับปากเบาปากสั้นนะครับ แกะมาดูครับผม ดูกันครับผม นกตัวนี้คูจัดนะครับ แตกง่ามคึก ตัวนี้ห่วงถิ่นมากเลย นกต่อขันแป๊บเดียววิ่งเข้าเลยครับบินเข้าเลย ตัวนั้นปีกสวยนะ อืมอืมอืมอย่าดิ้น ปีกแตกง่ามหมดเลยครับเนี่ย ข้างล่างมีอะไรไหม ดูความสวยงาม ตูดครับตูดเหลืองๆดีครับ ถือว่าลายใช้ได้เลยครับเนี่ย นกฝั่งนี้ไม่เคยได้ครับเดี๋ยวต้องลองเก็บดูครับ แข้ง โอเค ไปแต่ชอบปากครับปากสั้นดีจัง เก็บครับ ไป หมานครับแต้มแรก อืม อืม เอาไหม เอาไหมสิบล้อเอาไหม <laughs> แต้มแรกครับไปไปกันต่อ